งเลย
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย ที่ไม้ทอง ที่ยังมองหา น้ำป่า ที่วุ่นวายถึงการมา ยามเย็น ไม่เห็น
มอง
หน้า ภาวะชวน โลกคุมคู่ควร อยากให้รอ ถึงเช้า เอ้ย
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วเหรอคะ อ่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วย ไม่เห็นมือเลยไม่
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมือสวยๆสิสวัสดีสวยๆชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ น้อง
น้องนทเหรอคะ เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ อนุบาลหนึ่งทับสาม
อนุบาลหนึ่งกับสาม
หนึ่งทับสาม
หนึ่งกับสาม
ห้องคุณครูอะไรคะ
คนนี้ค่ะ
กับครูอะไรคะ
มีคนนี้มีคนเล็กมีคนใหญ่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ แล้วอยู่โรงเรียนอะไรคะ
ค่ะ เออ ยังฉันพี่จะเสียแค่ฉันพี่ได้ตรงนี้